สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธี DIY นะครับ การทำการ์ดแต่งงานนะครับ wedding card นะครับ ฉบับทำเองครับ โดยใช้โปรแกรม Word นะครับ เป็นโปรแกรมพื้นฐานที่มีกันเกือบทุกเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะผมจะทำการ์ดนะครับ เป็นแบบ5x7นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งค่าหน้ากระดาษกันก่อนนะครับมาที่ขนาดกระดาษเพิ่มเติมนะครับ ความกว้าง 5 นิ้วนะครับ อันนี้หน่วยมันเป็นเซนนะครับ เดี๋ยวเราทำการแปลงจากนิ้วเป็นเซน เป็น 12.7 นะครับ 12.7 ความสูงเป็น 17.78 17.78 โอเค อ่ะ นำไปใช้ทางเอกสาร กว้าง 5 สูง 7 นิ้ว 5x7 โอเค จากนั้นกดตกลงครับ ได้มาละประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปหาข้อมูลครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้ผมลองหามาสักระดับหนึ่งแล้วนะครับ ไปที่ Google ครับ GOO นะครับ จากนั้นลองดูแนวทางนะครับของคนอื่นว่าเขาทำกันยังไงนะครับ wedding card ค้นรูปภาพนะครับ ดูครับผม wedding card ค้นแบบรูปภาพ โอเค ประมาณนี้นะครับ ดูสักหนึ่งอันนะครับ ดูอันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้มีนะครับ ปกมีกรอบนะครับ มีชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นรายละเอียดนะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เดี๋ยวขอดูที่เป็นภาษาไทยหน่อย เมื่อเราดูแนวทางเขาแล้วนะครับ จากนั้นเราเริ่มจะมาหาวัตถุดิบนะครับ หรือข้อมูลนะครับ จากนั้นมาที่เราเริ่มจากหาโลโก้ก่อนนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์ว่า wedding logo นะครับ มันจะเป็นโลโก้บางคนเขาก็ทำแจกไว้นะครับ ในเว็บนะครับ เป็นตัวย่อของชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาว ดูโลโก้เสร็จแล้วมาดูครับ background หรือดอกไม้ในการประกอบนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ search คำว่า flower vector นะครับ flower vector ดาวน์โหลดมาไว้นะครับ รูปไหนสวยนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาไว้นะครับ ออกแนวสีซีดๆนะครับ wedding vector Wedding Cartoon นะครับ ถ้าจะใส่การ์ตูนประมาณนี้ ผมจะลองดาวน์โหลดมา1ตัวนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ คลิกขวา Open Image New Tab นะครับ เราจะได้เห็นรูปภาพขนาดจริงนะครับ ประมาณแค่นี้นะครับ คลิกขวาครับ Save Image As ผมจะเซฟเก็บไว้ในเครื่องก่อน เมื่อเราหาข้อมูลได้แล้วนะครับ เรามาเริ่มลงมือทำนะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราไปตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะครับ มาที่ระยะขอบนะครับ ระยะขอบกำหนดเองนะครับ ขออภัยครับ มาที่ขนาดครับ จากนั้นขนาดกระดาษเพิ่มเติมนะครับ ความกว้างนะครับ 5 นิ้ว ผมตั้งเป็น 12.7 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงนะครับ 7 นิ้ว ผมตั้งเป็น 17.78 เมื่อตั้งค่ากระดาษเสร็จแล้วนะครับ ให้กดตกลงนะครับ ขออนุญาตขยายจะได้เห็นชัดๆหน้าปกก่อนนะครับ เมื่อกี้มีรูปที่ผมไปดาวน์โหลดมาละ ปกผมจะใช้ตัวนี้นะครับ มาเสร็จแล้ว ตอนนี้มันยังขยับไม่ได้ใช่ไหมครับ ให้กดที่รูปนะครับ1ครั้ง แล้วมาที่การตัดข้อความนะครับ เสร็จแล้วเลือกเป็นด้านข้างหลังข้อความจากนั้นมันก็จะเลื่อนได้นะครับ ขยายให้เต็มจอนะครับ ผมจะใส่นะครับ ด้านหน้าใส่โลโก้ Wedding นะครับ หาโลโก้ขึ้นมา S and K มาละ กด1ครั้ง โอเคครับ จัดนะครับ รูปแบบ การตัดข้อความ ด้านหน้าข้อความนะครับ กดค้างไว้ จะเอาเป็นประมาณนี้ นะครับมาที่เมนูแทรกครับ กล่องข้อความ นะครับ เวลาเราเอาตัวอักษรนะครับ ใส่กล่องข้อความเนี่ย เวลาย้ายมันจะย้ายได้อย่างอิสระนะครับ Ctrl V คลุมดำครับ ปรับขนาดตัวอักษรครับ คลุมดำ จัดให้อยู่ตรงกลางครับ กึ่งกลางนะครับ ตอนนี้นะครับ มันมีขอบใช่ไหมครับ มันมีขอบกับมีพื้นหลังนะครับ ให้กดที่กล่องข้อความ1ครั้งนะครับ มาที่รูปแบบนะครับ จากนั้นมาที่เติมสร้างนะครับ เสร็จแล้วเลือกเป็นไม่เติม เช่นกันครับ เส้นกรอบรูปร่างนะครับ ไม่มีเส้นกรอบนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับหน้าปก นี้จัดให้อยู่กึ่งกลาง จากนั้นนะครับ มาครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังเมื่อกี้ Ctrl Enter เพื่อขึ้นหน้าใหม่มาละนะครับ ด้านหลังอาจจะเป็นรายละเอียดของงานแต่งนะครับ ผมจะสร้างกล่องข้อความขึ้นมาก่อนนะครับ แท็กนะครับ กล่องข้อความ คลิกขวา วาง จากนั้นก็นำเส้นกรอบออกนะครับจากนั้นนะครับ จะเป็นข้อความต่อนะครับ ผมใช้วิธีการ Copy กล่องข้อความตรงนี้เลยนะครับ จัดให้อยู่กึ่งกลาง ตัวนี้ก็ รู้สึกมันจะเล็กไปนะครับ ตรงนี้สมรสระหว่าง อันนี้ ชื่อเจ้าสาวขึ้นก่อนนะครับ Enter ลงมา ใส่เครื่องหมาย and ครับ วันที่เวลานะครับ Dress code Orange โอเค ธีมในการเข้างาน ดูภาพใหญ่ครับ ภาพรวม โอเค ตอนนี้ เราได้ละหน้าปกนะครับ กับ รายละเอียดด้านหลังนะครับ โอเค จากนั้นตกแต่งครับ เสร็จแล้วนะครับ หารูปดอกไม้ครับมาใส่ด้านบนนะครับเป็นรูปนี้ดึงมาใส่เลย คลิกที่รูปหนึ่งครั้ง จัดรูปแบบครับ เป็นการตัดข้อความข้างหลังข้อความ นะครับ เสร็จแล้วดึงขึ้นมา ขยายให้เต็มครับด้านบน เต็มนะครับ ตรงนี้มันจะเห็นไม่ชัดใช่ไหมครับ กดที่กรอบหนึ่งครั้งนะครับ ไปที่รูปแบบครับ ใส่กรอบให้ไปเลยนะครับ ใส่กรอบให้ไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากได้นะครับ ให้มันสวยงามกว่านี้นะครับ พยายามหารูปที่มัน สวยๆนะครับมา อันนี้ก็เปลี่ยนฟอนต์ให้มันเหมือนกันนะครับ สำหรับวิธีการนะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษ การแทรกรูปภาพนะครับ การจัดตำแหน่งกล่องข้อความนะครับ ในการทำการ์ด เชิญต่างๆนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ การ์ดที่มันสวยๆนะครับ พยายามออกแบบก่อนนะครับ ออกแบบเสร็จก็ไปหา พวกรูปนะครับ พวก กรอบเวกเตอร์โลโก้ wedding ต่างๆครับ มาประกอบนะครับ ก็คงจะไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ